พาณิชวนเที่ยวกับตลาดต้องชม ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดชุมชนบ้านคลองทรายใน ของจังหวัดยะลา เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวชมช็อปชิม สินค้าของตลาดต้องชม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ดูการจับจ่ายใช้สอยความคึกคักของตลาดต้องชม และที่นี่รับสแกนผ่าน e-payment หรือ คิว อาร์ code ที่เพื่อนๆเรียกกันง่าย และสะดวกมากๆเลย ตลาดต้องชมที่นี่จะมีอะไรกันบ้าง ไปลุยกันเลย ตลาดนัดชุมชนบ้านคลองทรายใน เป็นตลาดที่จะตั้งอยู่หน้าถนนก่อนที่เราจะเข้าตัวเมืองยะลา ซึ่งมีของให้เลือกซื้อเยอะมากมาย เช่น ของฝากหรือวัตถุดิบ local หรือจะเป็นแกงถุงสไตล์ชาวยะลาก็มีนะ เยอะมาก ตลาดจะเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมง ไปถามพี่ๆน้าๆมา เขาบอกว่าถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย คนจะเยอะมาก และอีกอย่างคือมีโซนสำหรับนั่งกินด้วย เราก็ขอโซยก่อนละกัน ถ้าใครมาจังหวัดยะลา และกำลังหาตลาดนะ บอกเลยว่าต้องมาที่นี่ ตลาดนัดชุมชนบ้านคลองทรายใน